สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Loctite น้ำยาล็อคเกลียว 243 กันนะครับ ซึ่งเจ้าน้ำยาล็อคเกลียว 243 นี้ ผมซื้อมาในราคาประมาณ 90 บาท ซื้อมานานละประมาณ 1 ปีได้แล้วครับ จากการที่ได้ลองใช้งานมา 1 ปี ก็พบว่าใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาครับ ไม่รั่วไม่ซึม โดยคุณสมบัติของน้ำยาล็อคเกลียว 243 ตัวนี้ จะช่วยให้เราสามารถติดตั้งก๊อกน้ำที่เป็นแบบหมุนเกลียว หรือติดตั้งสิ่งของที่เป็นแบบเกลียวล็อกที่ทำจากโลหะได้ทุกชนิด เช่น สแตนเลส อลูมิเนียม พื้นผิวชุบ เราสามารถที่จะหยอดน้ำยานี้ลงไปที่เกลียวล็อกให้ทั่วบริเวณ แล้วก็หมุนเกลียวล็อกเพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้เลยครับ จากนั้นก็ให้รอประมาณ 20 นาทีไปจนถึง 24 ชั่วโมง ซึ่งถ้าเรารอให้น้ำยาเซ็ตตัว 24 ชั่วโมงขึ้นไป ก็จะเป็นการทำให้น้ำยายึดติดกับพื้นผิวแบบเต็มที่ครับ จากนั้นเราก็สามารถนำก๊อกน้ำที่ติดตั้งเสร็จแล้ว ไปต่อกับท่อน้ำประปาได้เลยครับ เท่านี้เราก็สามารถใช้งานก๊อกน้ำได้แบบไม่รั่วไม่ซึม โดยที่ไม่ต้องใช้ผ้าเทปพันเกลียวอีกต่อไป ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ช่วยผ่อนแรงของเราลงไปได้อย่างมากครับ ถ้าใครสนใจเจ้าน้ำยาล็อคเกลียว 243 ตัวนี้ ก็สามารถเข้าไปหาซื้อกันได้เลยครับ ที่ Lazada หรือ Shopee มีให้เลือกซื้อตั้งแต่ราคา 85 บาท ไปจนถึง 800 บาทก็มีครับ ซึ่งราคา 800 บาทนั้นคิดว่าน่าจะเป็นของแท้ และมีแรงยึดเกาะที่สูงกว่ากันมากนั่นเอง ลองเข้าไปเลือกดูกันได้ครับ มีประโยชน์มากๆ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ